สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันเวลาเดิมนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีของชาวราศีพฤษภนะครับประจำเดือนตุลาคมนี้นะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในดวงการงานการเงินและความรักกันนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านที่ อยากจะดูในช่วงไหนก็สามารถกดไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับผมจะทำ time skip เอาไว้ให้นะครับโดยจะแยกเป็นการงานการเงินและความรักนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนผู้ที่ติดตามช่อง ผู้ที่ให้การสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ผู้ติดตามช่อง Tarot with Tul ก็มีมากกว่า 2,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็ในวันเสาร์นี้นะครับกิจกรรมการดูดวงฟรีในไลฟ์สดก็ยังมีเช่นเดิมนะครับผมในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมถ้าใครที่มีเวลาก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมส่วนการร่วมสนุกรายวันให้ผมทำนายดวงให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปก็สามารถเขียนชื่ออายุพร้อมคำถามเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็บอกผมด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วเดี๋ยวผมจะนำไปทำนายให้สำหรับแฟนรายการทุกท่านนะครับในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็ก่อนอื่นก็ต้อง ขอเรียนไว้ก่อนอย่างที่ผมได้เคยบอกกันนะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการตั้งจิตอธิษฐานของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับผมแล้วก็เป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับผมดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือว่าทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันเลยนะครับผมสำหรับดวงการงานของชาวราศีพฤษภนะครับผมขอดวงการงานของชาวราศีพฤษภในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีพฤษภ ในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีพฤษภนะครับ ดวงการงานของชาวราศีพฤษภนะชาวราศีพฤษภในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมนะครับผมประมาณช่วงประมาณปลายเดือนกันยาเนี่ยคุณมีภาวะของการทำงานและจะไม่ค่อยจะได้ผลตอบแทนเข้ามา ถูกใจคุณเท่าไหร่นักนะครับผมเหมือนเป็นงานที่ค่อนข้างจะเป็นงานการกุศลหรือว่าเป็นงานที่ได้รายได้ออกมาเนี่ยไม่ค่อย จะสมกับแรงที่คุณไปทำเท่าไหร่นักนะครับผมอาจจะเป็นช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมเนี่ยที่คุณรู้สึกว่าอะไรต่างๆมันไม่ค่อยจะเป็นไปตามใจคุณเลยนะครับผมเพราะมันจะมีทั้งตัว6เหรียญแล้วก็ตัวของ7ถ้วยขึ้นมานะครับผมบอกก็สิ่งที่คุณคาดหวังกับเรื่องของการงานคุณหวังไกลกว่านั้นแต่ว่าในสิ่งที่ได้ทำมันไม่ค่อยจะโอเคสำหรับคุณในความรู้สึกของคุณนะคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่างานเนี่ยมันเป็นเหมือนงานการกุศลนึกออกไหมครับเหมือนกับว่างานทำแต่ว่ารายได้มันไม่แมทกับความหนักหรือว่าความยากของงานนะประมาณนี้นะผมทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยมันไม่คุ้มค่าหรือว่าอะไรต่างๆแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะตั้งเป้า ตั้งความคาดหวังกับเรื่องของงานไปไกลกว่านั้นนะครับผมแล้วคุณก็จะมีการเจรจาที่จะไม่ค่อยจะ เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นักนะครับผมในช่วงประมาณสักต้นเดือนตุลาคมนะครับผมถือว่าเป็นช่วงที่คุณทำงานไม่คุ้มกับรายได้นะครับผมที่ไม่คุ้มกับรายได้คุณไม่คุ้มกับงานที่คุณลงทุนลงแรงไปนะครับผมแล้วก็การเจรจาการอะไรต่างๆของงานของคุณเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะสมหวังเท่าไหร่นักนะครับผมเหมือนจะยังมีเรื่องให้คุณผิดหวังและทำให้คุณต้องเจ็บต้องเสียใจกับเรื่องการทำงานบ่อยๆนะผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเหมือนกับอะไรต่างๆที่คุณคาดหวังไว้มันจะไม่ค่อยเป็นไปตามที่คุณหวังเลยนะครับผมจะมีลักษณะของการที่มีเรื่องที่ทำให้คุณต้องผิดหวังอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเจรจานะครับผมมีโอกาสที่การเจรจาของคุณเนี่ยจะค่อนข้างจะเฟลหรือไม่สำเร็จผลอยู่บ่อยๆนะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมแต่พอเข้าสู่ในเดือน ตุลาคมนะครับผมการงานของคุณจะเข้าที่เข้าทางได้มากขึ้นนะครับผมแต่ว่าจะเป็นลักษณะของการที่เริ่มต้นมีสัญญาณที่ดีนะครับผมเริ่มต้นมีสัญญาณที่ดีแล้วก็สิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปหรือว่างานการกุศลที่ทำแล้วไม่ค่อยจะได้เงินหรือไม่ได้อะไรที่ตอบแทนกับคุณมาเท่าที่ควรเนี่ยจะเริ่มเห็นทิศทางที่ดีมากขึ้นในเดือนตุลาคมนี้นะอาจจะเริ่มมีข่าวดีทางการงานเข้ามาหาคุณนะไม่ว่าคุณทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมคุณมีเกณฑ์ที่ เจอในเรื่องของการเจรจาแล้วผิดหวังอะไรซ้ำๆซ้ำๆซากๆมาแต่ว่ามันจะมีอะไรดีๆเข้ามาหรือว่ามีข่าวดีทางการงานเข้ามาหาคุณในเดือนตุลาคมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม โอ้ การงานของคุณนะครับผมจะค่อนข้างที่จะคุณจะได้รับความสุขได้รับกับความรักจากการช่วยเหลือทางการงานนะครับผมของลูกค้าหรือของอะไรต่างๆนะครับผมทำให้การงานหรือว่าข่าวดีทางการงานของคุณเนี่ยจะเริ่มเข้ามาในเดือนตุลาคมนี้นะครับผมเพียงแต่ว่ามันจะมาแบบว่าทำให้คุณราบรื่นหรือทำให้คุณอะไรไหมคุณจะมีความสุขในเรื่องของ ทางใจมากกว่านะครับผมแต่ถามว่างานของคุณเนี่ยมันก็จะไม่ได้แบบสบายเป๊ะนึกออกไหมครับเพราะมันจะมีตัวของสี่เหรียญขึ้นมากำกับด้วยนะครับผมแปลว่างานของคุณเนี่ยจะค่อนข้างจะรัดตัวมากพอสมควรแล้วจะค่อนข้างที่จะมีลักษณะของการติดติดขัดขัดบ้างเล็กน้อยแต่จะราบรื่นขึ้นนะครับผมต้องบอกงี้ดีกว่าครับมีความลักษณะของการราบรื่นมากขึ้นแล้วก็จะมีจะทำให้คุณรู้สึกถึงความรักความสุขได้มากขึ้นคุณจะมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือไม่ว่าจะจากลูกค้าหรือจากอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมทำให้การที่คุณไปเจรจาแล้วมันมีติดขัดหรือว่างานที่คุณลงทุนลงแรงไปหรือว่าเป็นลักษณะงานการกุศลที่คุณไปทำคุณจะได้รับการ จากสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับจากสิ่งเหล่านั้นที่คุณไปลงทุนลงแรงหรือว่าไปช่วยคนนู้นคนนี้หรือไปอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะเริ่มได้รับการตอบแทนกลับคืนมานะครับผมแต่ว่าถามว่ามันจะราบรื่นแบบว่าถึงกับทำให้คุณรุ่งโรจน์ขนาดนั้นไหมยังนะผมในเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่เริ่มเข้าที่เข้าทางหรือว่าเริ่มเห็นทิศทางที่ดีงานการของคุณจะเริ่มที่จะดีมากขึ้นหรือว่าเริ่มได้รับข่าวดีมากขึ้นนะครับผมเพียงแต่ว่ามันก็ยังมีความติดขัดบ้างเล็กน้อยเหมือนกันนะครับผมมีการติดขัดบ้างเล็กน้อยแล้วก็มีลักษณะของการที่คุณจะต้อง กระเบียดกระเสียรกับการงานมากพอสมควรเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะมีทิศทางที่ดีมากขึ้นเพราะมีทั้ง Lover ขึ้นมากำกับแล้วก็มีทั้งตัว Knight of Cup ขึ้นมากำกับด้วยนะผมแปลว่าทิศทางการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะคืบหน้าไป ได้ดีมากขึ้น แต่ว่ามันจะถึงขั้นที่คุณตั้งความหวังเอาไว้ไหมหรือว่าอะไรทุกอย่างจะเจรจาจะราบรื่นไหมมันจะยังไม่ขนาดนั้นนะครับผมมันจะยังไม่ได้ว่าดีราบรื่น 100% นะครับผมเพียงแต่ว่าคุณจะเห็นทิศทางที่ดีมากขึ้นเพราะดูท่าทางแล้วเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยค่อนข้างที่จะหวังสูงกับสิ่งที่คุณทำมากพอสมควรนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็เลยมีลักษณะของการที่ลงทุนกับงานการกุศลไปเยอะหรือว่าลักษณะของการที่คุณค่อนข้างที่จะลงทุนแบบที่ยังไงครับยังไม่ได้หวังผลกำไรนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าการลงทุนของคุณถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะการลงทุนของคุณจะเริ่มเห็นทิศทางได้ดีมากขึ้นหรือคุณจะได้เริ่มได้รับเข้าใกล้กับเป้าหมายนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณน่าที่จะเล็งงานใหญ่อะไรไว้บางอย่างนะครับผมเพราะว่ามีไพ่ของตัวทั้งตัว6เหรียญขึ้นมาแล้วก็ตัวของ7ถ้วยขึ้นมาแต่ว่าคุณค่อนข้างที่จะเล็งงานใหญ่อะไรไว้บางอย่างนะครับผมแล้วก็งานใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะหวังกับมันเยอะแล้วค่อนข้างที่จะเหมือนกับแบบยังไงอะครับเหมือนกับผิดหวังมาบ่อยๆเจรจาแล้วมันก็ไม่สำลิดผลแต่ว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยคุณจะเริ่มได้รับข่าวดีหรือคุณจะเข้าใกล้กับความสำเร็จขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเพียงแต่ว่ามันจะถึงขั้นแบบราบลื่นแบบสุขสมหวังเลยไหมยังไม่ขนาดนั้นนะครับผมเพียงแต่ว่าจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะผมเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยจะเริ่มมีทั้งตัวเลเวอร์ขึ้นมาแปลว่างานของคุณจะเริ่มแบบว่า smooth มากขึ้นแล้วก็จะเข้าใกล้กับความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับผมงานใหญ่ที่คุณรออยู่มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมติว่าคนที่ทำงานประจำนะงานของคุณเนี่ยก็จะเริ่มแบบว่าคืบหน้าไปได้ด้วยดีการที่คุณติดขัดมาหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีปัญหาจะมีเข้ามาไหมก็จะมีเข้ามาบ้างแต่ว่าจะไม่ได้เข้ามาแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกแย่หรือทำให้รู้สึกอะไรนะผมเพียงแต่ว่าอาจจะทำให้คุณต้องเหนื่อยขึ้นนั่นเองแล้วต้องเป็นสี่เหรียญเนี่ยจะต้องแบบว่าใช้พลังในการทำงานมากขึ้นแต่คุณก็จะมีความสุขในการทำงานได้มากขึ้นเช่นกันในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะถือว่าเป็นเดือนที่คุณจะมีความสุขกับการทำงานและคุณจะได้รับข่าวดีทางการงานในหลายๆอย่างและสำหรับคนที่กำลังรอข่าวกำลังรองานใหญ่อยู่คุณจะได้รับข่าวดีที่ขยับเข้าใกล้งานใหญ่ที่คุณจะมีโอกาสสำเร็จได้อีกขั้นหนึ่งในเดือนตุลาคมนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผม ก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมไม่ได้ดีแบบว่าถึงขั้นแบบว่าดีเลิศแต่ก็ไม่ได้จัดว่าแย่นะครับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางแล้วก็ในอะไรที่คุณติดขัดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้สำหรับชาวราศีพฤษภในเรื่องของการงานนะครับผม ต่อไปนะครับผมมาดูเกณฑ์ การเงินสำหรับชาวราศีพฤษภบ้างนะครับผม ขอดวงการเงินสำหรับชาวราศีพฤษภด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินสำหรับชาวราศีพฤษภด้วยนะครับผม เกณฑ์การเงินสำหรับชาวราศีพฤษภนะคุณมีลักษณะของการที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับผมในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมนี้นะเพราะตัวของคุณเนี่ยมีทั้ง7ไม้เท้าขึ้นมาคู่กับเดทเลยแปลว่าการเงินของคุณเนี่ยมีภาวะที่ค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างจะมีการจ่ายออกมากกว่ารายรับนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องของการเกี่ยวกับอาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนหรืออะไรต่างๆที่คุณติดขัดที่อะไรต่างๆก็ตามนะครับผมทำให้การเงินของชาวราศีพฤษภในเดือน ปลายเดือนกันยายนเนี่ยถือว่าการเงินไม่ค่อยจะดีนักนะครับผมอาจจะในบางคนอาจจะถึงขั้นเข้าขั้นวิกฤตเลยนะครับผมแล้วคนคนก็มีลักษณะของการที่ค่อนข้างที่จะยืนหยัดแล้วก็สู้ไม่ถอยมากพอสมควรนะครับผมแล้วก็ในช่วงของต้นเดือนตุลาคมเนื่องจากที่คุณเจอวิกฤตหรือว่าเจอภาวะที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินหนักหรือว่ามีภาวะของเงินที่เงินออกมากกว่าเงินเข้าทำให้ในช่วงประมาณต้นเดือนตุลาคมเนี่ยคุณมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะกระเบียดกระเสียนมากพอสมควรนะเหมือนกับว่าคุณจะต้องใช้จ่ายแบบ ประหยัดหรือว่าแบบที่จะต้องมีการรัดเข็มขัดมากพอสมควรนะแต่ว่าการเงินของคุณจะถึงขั้นแบบว่าดำดิ่งไม่เหมือนกับคุณผ่านจุดที่มันแย่ที่สุดมาแล้วในช่วงประมาณปลายเดือนกันยายนนะครับผมแต่คุณก็มีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะยืนหยัดและสู้ไม่ถอยนะครับผมเพียงแต่ว่ามันอาจจะส่งผลเข้ามาการงานการเงินคุณได้ไปทางเดียวกันเลยคุณจะมีปัญหาที่เข้ามาในช่วงประมาณปลายเดือนกันยายนถึงต้นเดือนตุลาคมนะครับผมแล้วก็จะทำให้คุณค่อนข้างที่จะเบียดเสียนกับเรื่องของการเงินมากพอสมควรนะครับผมแต่ว่าในเดือนตุลาคมนี้จะมีการเงินของคุณจะดีขึ้นนะครับผมในบางคนอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือทางการเงินคุณมานะครับผมในเดือนตุลาคมนี้นะเพราะว่าของคุณเนี่ยตัวเป็นตัว King of Cups นะครับผมแปลว่าการเงินของคุณเนี่ยจะเริ่มมั่นคงมากขึ้นถ้าในบางคนอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมและจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างจะ smooth ไปได้ดีมากขึ้นแล้วคุณจะผ่านในเรื่องของวิกฤตทางการเงินที่คุณเจอในช่วงของเดือนปลายเดือนกันยายนนะครับผมการเงินของคุณเนี่ยจะไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นแล้วก็ไปเช่นเดียวการงานนะผมที่การงานของคุณเนี่ยก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วก็จะเริ่มมีทิศทางของการคลี่คลายได้มากขึ้นการเงินของคุณก็เช่นกันนะครับผมการเงินของคุณเนี่ยก็จะมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะหน่วงแต่ว่าจะดีขึ้นในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้เดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม การเงินการงานของคุณเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะผมจะดีก็ดีไม่สุดนึกออกไหมครับเหมือนกับการงานของคุณเมื่อกี้ก็เหมือนกันคุณจะเริ่มดีขึ้นจะเริ่มมีพัฒนาการที่ดีมากขึ้นการเงินของคุณก็เหมือนจะดีเหมือนจะรุ่งโรจน์แล้วนะในเดือนตุลาคมแต่ก็ยังจะมี5เหรียญมากำกับเป็นความแบบว่าขัดสนก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนจะดีนะแต่มันก็ยังดีไม่สุดคุณยังจะไปได้ยังดีได้มากกว่านั้นนึกออกไหมครับแต่การเงินของคุณเนี่ยจะมีทิศทางที่รุ่งโรจน์มากขึ้นจะมีลักษณะของการที่ทำอะไรก็เริ่มเห็นผลหรือว่างานของคุณที่พอทำแล้วมันไม่ค่อยจะได้เงินตอบแทนกลับมาตามที่คุณคาดหวังเท่าไหร่นักนะครับผมในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมหรือว่าคุณจะต้องไปใช้จ่ายกับงานการกุศลหรือว่าทำแล้วมันไม่ค่อยจะได้รายได้ที่โฟลกับรายจ่ายเท่าไหร่นะครับผมในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมแต่ว่าพอเข้าสู่ในเดือนตุลาคมถามว่าภาวะติดขัดหรือภาวะขัดสนของคุณยังมีอยู่ไหมมันยังมีอยู่เพราะว่าคุณเจอวิกฤตหรือเจออะไรที่มันค่อนข้างจะหนักมาแต่มันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมว่าคุณจะเริ่มได้งานที่คุ้มค่ากับรายจ่ายของคุณหรือว่ากับอะไรต่างๆของคุณได้มากขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับผมว่าคุณจะมีความรุ่งโรจน์เป็น The Sun ทางการเงินแล้วก็มี The World ขึ้นมากำกับด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวหลักๆของคุณเลยเนี่ยคุณจะมีลักษณะของการที่อาจจะได้รับการช่วยเหลือทางการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรก็ตามนะครับผมแล้วจะทำให้ภาวะของการติดขัดขัดสนของคุณที่มีนะครับผมค่อยๆจางหายไปนะครับผมอาจจะไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยขยับมาแบบว่าดีไปเลยหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่มันจะมีทิศทางที่ดี มากกว่าในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมแน่นอนนะผมคุณจะมีลักษณะการที่การงานการเงินของคุณจะคืบหน้าไปข้างหน้า แล้วก็งานที่คุณทำแล้วไม่ค่อยจะได้รายได้ที่ตอบแทนมาสมกับความเหนื่อยหรือว่าอะไรของคุณต่างๆ หรือว่าไม่ได้ตามที่คุณคาดหวังนัก ในเดือนตุลาคมเนี่ยคุณจะเริ่มได้รับการตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อ แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่าการเงินของคุณที่คุณมีปัญหาหรือว่าความลำบากความอะไรต่างๆ คุณจะเริ่มโฟได้มากขึ้น แล้วจะมีการจัดการได้มากขึ้น และความกระเบียดกระเสียนที่คุณเจอในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมเนี่ยคุณจะเริ่มหายไปนะผมแปลว่าสิ่งที่คุณเจอมาเนี่ยมันน่าจะหนักสุดของคุณและต่อไปเนี่ยคุณจะเจอแต่ความดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภแล้วในเดือนตุลาคมเนี่ยถามว่ามันจะดีถึงขั้นแบบว่าเฮ้ยเงินของคุณแบบคุณเจอ โฟหรือว่าดีแบบเลิศไปเลยไหมยังไม่ขนาดนั้นนะครับผมแต่มันจะดีขึ้นอยู่ในเกณฑ์ถึงค่อนข้างจะดีไปถึงดีมากนะครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะคุณอาจจะไปได้มากกว่านั้นอีกนะครับผมอาจจะมีอะไรต่างๆที่มาทำให้คุณได้มากกว่านั้นนะครับผมเพียงแต่ว่ามันจะเป็นเริ่มสัญญาณที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมแปลว่าแล้วก็งานใหญ่ที่คุณหวังเอาไว้ก็มีโอกาสที่จะเข้าใกล้ความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะทำเงินจากสิ่งนั้นได้มากขึ้นนะครับผมในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมมาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆค่อนไปในทางดีนะครับผมสำหรับการงานและการเงินของชาวราศีพฤษภนะครับผม ต่อไปนะครับผมมาดูเกณฑ์ความรักของชาวราศีพฤษภบ้างนะครับผมสำหรับคนมีคู่และคนโสดนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับผม เกณฑ์ความรักของชาวราศีพฤษภนะครับผมในเดือนตุลาคมนี้ในช่วงของเดือน กันยายนเนี้ยคุณก็มีเกณฑ์ความรักที่ค่อนข้างจะดีนะครับผมว่าค่อนข้างจะมีค่าของการที่ให้ซึ่งกันและกันแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีการพูดคุยกันเข้าใจกันอย่างดีนะครับผมถึงแม้ว่าคู่ของคุณนะครับผมในช่วงประมาณสักเดือนตุลาคมไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งคู่ของคุณเนี่ยจะมีลักษณะของการที่เอาแต่ใจกันบ้างหรือว่าใช้อารมณ์ใส่กันบ้างหรือว่าใจร้อนใส่กันบ้างก็ตามนะครับผมแต่ว่าโดยรวมๆแล้วคุณยังค่อนข้างจะรักกันดีแล้วเป็นไปได้สูงนะครับผมที่คู่ของคุณหรือว่าตัวคนที่คุณกำลังคบอยู่ในตอนนี้ถ้าสำหรับคนมีคู่นะเป็นไปได้สูงที่คนคนนี้อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่คุณตัดไม่ขาดจากชีวิตเลยนะผมว่าไพ่ของคุณเนี่ยมีตัวของ Wheel of Fortune ขึ้นมานะครับผมแปลว่าอะไรครับแปลว่าถึงจะมีเรื่องที่งงแงงกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างลิ้นกับฟันอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมแต่คนที่คุณกำลังคบอยู่ในตอนนี้ครับผมมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงที่เขาจะเป็นคนที่คุณหนีไม่พ้นหรือว่าคุณไม่สามารถที่จะตัดเขาออกจากชีวิตได้นะครับผมหรือเขาอาจจะเป็นหนึ่งในเนื้อคู่ของคุณเลยนะครับผมสำหรับคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่หรือกำลังคบอยู่ในตอนนี้นะครับผมสำหรับเกณฑ์ความรักของชาวราศีพฤษภนะครับผมแล้วก็คุณจะมีลักษณะของการที่ เดือนตุลาคมเนี่ยคุณจะเป็นข่าวดีซึ่งกันและกันแล้วจะมีการตัดสินใจที่ดีซึ่งกันและกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภาพของการที่อาจจะมีอารมณ์มีปากมีเสียงหรืออาจจะกัดกันบ้างอะไรกันบ้างต่างๆก็ตามนะครับผมคุณก็จะมีลักษณะของการที่ปรับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็จะรักกันได้ดีในช่วงของเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะถือว่าเกณฑ์ความรักของชาวราศีพฤษภอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆแล้วคนที่คุณกำลังคบอยู่ในตอนนี้มีเกณฑ์ที่เขาอาจจะเป็นคนที่คุณตัดไม่ขาดจากชีวิตนะครับผมถึงแม้จะมีภาพของการที่อาจจะไม่ได้ราบรื่นลื่นเป๊ะอะไรต่างๆก็ถึงเหมือนกับว่าเอ้ยโรยด้วยกลีบกุหลาบก็ตามนะเพราะมันมีไพ่ของตัว Queen of Swords ซึ่งอาจจะมีการใช้อารมณ์ใส่กันบ้างง้องแงงใส่กันบ้างอะไรก็ตามแต่คุณจะมีลักษณะของการที่ให้ซึ่งกันและกันเติมเต็มซึ่งกันและกันแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันดีนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นข่าวดีของกันและกันนะครับผมในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมถือว่าเกณฑ์ความรักของชาวราศีพฤษภอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับผม โอ้ เกณฑ์ความรักของชาวราศีพฤษภนะครับอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างจะดีถึงดีมากจริงนะครับผมคุณจะมีภาพของการทั้งดูแลซึ่งกันและกันดีนะครับผมทั้งมองอนาคตไปซึ่งกันและกันแล้วก็ทั้งใช้เหตุใช้ผลในการคุยกันได้มากขึ้นด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของตัวเปิดมาแต่ละใบสำหรับชาวราศีพฤษภเกณฑ์ความรักของคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะพุ่งมากๆนะครับผมมีอยู่ใบเดียวที่อาจจะมีภาพของการที่อาจจะง้องแง้งใส่กันบ้างใช้อารมณ์ใส่กันบ้างแต่ก็เป็นลักษณะของลิ้นกับฟันมากกว่านะครับผมอาจจะคุณมีเกณฑ์ของความรักที่อยู่ในช่วงที่ค่อนข้างจะโรแมนติกดูแลซึ่งกันและกันใช้เหตุใช้ผลซึ่งกันและกันแล้วก็มองไปในอนาคตร่วมกันนะครับผมอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะถ้าคุณยังไม่ได้แต่งนะอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้มองไปในอนาคตหรือว่าอาจจะได้แต่งกันในเร็วๆนี้เลยนะครับผมสำหรับเกณฑ์ความรักของชาวราศีพฤษภอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับผมสำหรับในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับผม มาดูสำหรับคนโสดบ้างนะครับผมคนโสดนะคุณก็มีลักษณะของการที่อาจะเริ่มมีการคุณจะมีสัญญาณกับเกี่ยวกับความรักมาตั้งแต่ก่อนจะเข้าสู่เดือนตุลาคมแล้วนะครับผมว่าก็แน่นอนว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ความรักของคุณพุ่งทะยานสูงนะครับผมแล้วก็เป็นไปได้สูงที่คนที่คุณคุยด้วยนะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นมาในลักษณะของการเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องหรืออะไรต่างๆก็ตามจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะให้ค่อนข้างจะดูแลซึ่งกันและกันเหมือนกับตอนนี้เกณฑ์ความรักของคุณจะพุ่งนะครับผมถ้าคุณยังไม่เจอใครนะเดี๋ยวคุณจะได้เจอนะครับผมว่าคุณจะได้เจอแล้วจะทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสุขกับความรักนะครับผมคุณจะได้เจอคนที่อาจจะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะครับผมแล้วจะทำให้ คุณที่บางคนอาจจะเป็นคนที่ ยังไงครับจะเป็นคนที่มีความใจร้อนความเอาแต่ใจอะไรก็ตามแต่คนคนนี้จะค่อนข้างจะมาดูแลคุณเป็นอย่างดีนะแล้วเขาอาจจะมาเริ่มในฐานะที่เพื่อนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องก่อนนะครับผมแล้วเขาจะเข้ามาแล้วก็จะทำให้คุณรู้สึกถึงความดีงามหรือว่ามองไปในอนาคตได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่ามีเกณฑ์สูงนะที่ชาวราศีพฤษภถ้าคุณสำหรับคนโสดนะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตหรือจะเป็นคนที่คุณตัดไม่ขาดจากชีวิตได้ในเดือนตุลาคมนี้นะครับผมถ้าคุณยังไม่เจอเดี๋ยวจะได้เจอนะแล้วเขาคนนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะ ค่อนข้างจะดีนะผมอาจจะเป็นคนที่มีอายุแล้วนะครับผมเป็น King of Pentacles นะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฉลาดนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฉลาด แล้วก็ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะครับผมแล้วเขาคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ มาแล้วก็ทำให้คุณมองไปถึงอนาคต แล้วก็มาเป็นข่าวดีมาเป็นส่วนเติมเต็มให้คุณได้เลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะมาปราบพยศให้คุณได้ด้วยนะผมนะเขาเป็นคนที่ถ้าคุณเป็นคนที่มีอารมณ์หรือว่าเป็นคนที่ใจร้อนอะไรต่างๆเขาคนนี้จะเป็นคนที่ใจเย็นมากๆ และจะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะนิ่ง สามารถที่จะมีความสบายใจที่เวลาที่อยู่กับเขานะครับผมแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่ใจแข็งแล้วก็แล้วอะไรก็แล้วไปนะครับผมแต่ว่าไพ่มันออกมาในลักษณะว่าคุณจะได้เจอคนที่เข้ามาดูแลคุณเข้ามาดูแลทั้งทางกายทางใจ และจะทำให้คุณรู้สึกถึงความเติมเต็มกับชีวิตของคุณได้เลยนะผมว่าถ้าคุณโสดอยู่สำหรับชาวราศีพฤษภคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่ที่ค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะฉลาด แล้วก็รูปร่างหน้าตาฐานะค่อนข้างจะดีด้วยนะครับผมสำหรับคนคนนี้ดวงความรักของชาวราศีพฤษภอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากๆนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผม แล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของชาวราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคมเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกเรื่องทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ